ค่า ในครั้งนี้ประมาณ สิบสอง ล้านบาทนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับในการปฏิบัติงานร่วมกันในครั้งนี้ บูรณาการร่วมกันนะครับ ตรวจยึดจับกุม ผู้ต้องหานะครับและ ยาบ้าพร้อมของกลางนะครับซึ่งในครั้งนี้เราสามารถจับ ยาบ้าได้จำนวน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น เม็ดนะครับ
ล่าสุดที่เราตรวจยึดได้นี่ ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะครับจะประมาณเก้าเดือนนี้เราได้ตรวจยึดอีกหนึ่ง ล้านกว่าเม็ดนะครับ นี่ก็เป็นไออีก ปัญหาหนึ่ง
บริเวณบ้านท่าสีไคนะครับ หมู่ที่สิบเอ็ด ว่ามีบุคคลต้องสงสัยมาขอใช้โทรศัพท์นะครับ จึงได้วางแผนนะครับซุ่มนะครับเฝ้าตรวจนะแปดหมื่นพัน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเมตรนะครับรถยนต์กระบะหนึ่งคันนะครับบูรณาการกำลังร่วมนะครับในพื้นที่นะครับการ ตรวจสอบนะครับเมื่อเข้ามาถึงนะครับโดยอาศัยความมืดนะครับ หลบหายไปนะครับ
ได้ไหม โอ้สาม
เนี่ยเปิดฝาเข้มแล้วครับรุ่น
ตัวที่ว่า เอาเตรียมอันเอาวัตถุอันที่มีอันระบุ
โอ้ยนั่นบัวไรมันได้
โอ้ยมาผู้เดียวเนาะจะเป็นไรยังได้ยานไม่ฝืน มาสวงคนน่ะ มันจะกล้าเลย
เพราะอันมันเอาถุงผงชูรสห่อ สอบ
มักจะบ่แก่แต่อันนี้เราครับ กีดเลยบ่กีดจางเลยยังไม่จำเป็นว่า ไทยไทยไทยก่อนสิคน
นะ
ล็อกกันไว้แล้วล็อกกันไว้เลย เอามาดังลงดังลงเลยนะ เอาแค่นี้ก็พอเขาไปเอาบักนุ่งก่อนไป มันไปตรวจยึด
กล้องเต็มพร้อม
เรียบร้อยเรียบร้อยดี
บอกไปนั่งในรถเขากล้องนะ ลูกลูกวิดีโอนี่ตอนมันลงมานี่ก็อย่าเพิ่งไปอันนั้นเด้อเนี่ย
เอาไปเอา ยังนุ่งจ้ะวะ ยังนุ่ง
ไปของเดี๋ยวเดี๋ยว ยังจะข้องใจ
ลงมานี่เจ้าไป
เลย
มาผู้บังคับบัญชา